มาแล้วลุง
อันนี้นะครับ มื้อนี้มาจ่อๆ เลยครับนี่ มัน
เออ บอกอีหลักมาบ่
จะสิได้กินน้ำมัน
หัวตื่น หัวตื่นมาแล้ว กูว่านี่บ่เบิ่งฮอดแม่ว่ะ ไปก็เลยย้าย
น่าบ่ได้ บ่มีรถ
ได้เหมามาเลย
รถบ่อยู่
ลมอยู่อยู่ว่าซั่น
บ่ รถมี รถอยู่พุ่นบ่มี
เหมามาแล้วเนาะ
นี่ครับ
บ่มีไฟตัวเก่าเฮาแม่ละ
รายได้รถดำครับ เบิ่งเอาเด้อครับ นี่บ่ธรรมดาเลยครับ 36,000 ครับ แล่นตั้งแต่วันที่ 3
20,000 กว่าพุ่นนั่น โอ้ หมื่นปลาย
โอ้ มื้อหนึ่ง ลางมื้อก็ 6,000 เนาะ มื้อนั้นน่ะ
เอ้ย เดี๋ยวเรียกเที่ยว 50 บาท
50 ได้เที่ยวละ 100
เอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ ป้ายค่าป้ายกูก็บ่เห็น
รถเกียร์รถบดนำนะ
อันนี้ครับ เบิ่งเจ้านี่ครับ
26,000 ครับ
ใบนี้ครับ
งานมันนำ
11,000 ครับ 11,000 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมื้อครับ หกมื้อ 11,000 ครับ ตัวนี้เบาๆ ครับ ตัวนี้ครับ
ห้ามื้อครับ
หนึ่ง สอง สาม
12,000
หกมื้อครับ 12,700 ครับ ยอดนี่ 15,000 ครับ รถว่าแม่นเครื่องสูบเดียว เบิ่งกินน้ำมันมื้อละ 500-600
ว่าได้ป๋า
โอ้ย
อ้าว ใส่ละบักน้ำมันเครื่องถังกูก็ยังบ่เห็นมี จักอยู่ไสดอก จัก
นี่อีกเจ้านี่ครับ
ตัดกันหลาย
ของโซ่เด้อนี่
ตัวนี้ 10 วันครับ 10 วัน 19,000 ครับ
หามันบ่ตกมันสิได้แห้งน้ำสิง่าย
มึงโทรถามแกบ่
เอ้า
แกโทรมา
อ๋อ คุยกับ
แกบอกจังซั่น เดี๋ยวล็อกรถไว้ให้ รถมาเฮานำพุ่นว่า แจ้งมันบ่มีอะไรเกี่ยว
อันนี้ทีมงานป๋าเราด้วยครับ
รถบัดนี้รถแมคโครตัวเดียว
ว่าแมคโครเขาจะเอามาอีกคันหนึ่ง
บ่อะไรขึ้นเบิด
อันนี้ของสลอครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 18,000 ครับ คงเหลือ 15,000 ครับ
บ่ได้บวกให้เฮานะพี่นาง ของผู้ทำนงเนี่ย
บ่ ข่อยเห็นบ่ถืกวันที่ 5 ข่อยบ่ได้ ห้าเที่ยวข่อยบ่ได้คิดเด้ ก็ขอแถมสามเที่ยวพุ่นเลย
โอ้ แล้วขอแถม เอาแถมข่อยผู้เดียว
เบิดทุกคนเลยล่ะ
โอ้ คนละห้าเที่ยว เอ๊ะ ป้อ
คนละห้ามันน้อยตัว รถจะคัน รถสามคันหนึ่ง หักถึง 30 เที่ยวนี่ล่ะ
หักลงนะ ไม่ใช่ไหม
เอ้า แต่น้องบ่ได้
พันเที่ยวพุ่นเนาะ
โอ้ย พันกว่าเที่ยวมึงว่า
เบิ่งเอาติล่ะ แล่นพันกว่าเที่ยว เที่ยวละ 100
บ่ โรงเรียนปูดำแถม
พวกปลาลืมปลายังมึง
ปลาดึงตรงๆ เด้อ
อันนี้ครับ ห่อปลาแดกบองครับ ว่าแม่นส้มหมูเด้อครับ เงินครับ
โอ้ย กูแก่อีกแล้ว กูจะได้เสี่ยงบ่เนาะ คือแก่อีกแล้ว
เบิ่งหลักฐานก็มีครับ แก้มนี่จนตึงเบิด อมเงิน
เออ เงิน
เอาครับนี่
เก็บไปเด็กเป็นแม่นั่นคุณยาย
รถดำนี่กั้นครับ แมคโครพุ่นไปไล่เอานำเงินเส้นครับ
อีบักเครื่องถังของ 620 นะ
ห่วย ข่อยก็ตามแม่มันเอาเขียนไปแล้ว มันจะมาหาลำไรเลย
270 กับ 550 กับหารสองว่ะ
เออ
เครื่องหนึ่งนี่เห็นบ่
เครื่องถังสีส้มมันไหม
นี่ครับ ขายครับ
เครื่องหนึ่งมันเท่าไหร่กัน
250
ก็ 270 หั่นตัว
สี่ข่อยลงจะ
เออ แล้วซัดข่อย 620 คือเก่า
ห่วย ก็มันก็เอิ้นถังคือเก่านั่นแหละ
วันที่ 10
แกะรวมเลย
โอ้ บ่แม่น
ก็เบิ่งวันที่เฮ็ดติละเนาะ
บ่ วันที่ 29 อยู่
เอาครับ รถดำสิตีเถ้าแก่แล้วบัดนี้ มั่วอีรถดำนี่
แม่มึงตับนี่กู แต่ว่ากูได้เงินนั่น อันนี้มึงที่ละดม
ผลเบิ่งแล้วครับ พี่
นี่นะ
เออ มันสิลืม ของคุณทำนงตัวนั้น
บ่ มันต้องหักออกอีกตัวนี้
จักจะได้หา
เออ ไล่มันก็จังหักจังเปื้อนโลด
ไล่บ่ถืกมัน
บ่ ตัวบักเครื่องถังข่อยจะบ่ได้เขียนนะ
เถ้าแก่นี่จักสิรวยจักสิทุกข์ไปหน้าแล้ว ไล่บัญชีออกมาเข้าดากเจ้าของครับ
720 อ้วน 200
หาค่าสติกเกอร์นำนะ 500 ค่าสติกเกอร์
270 มัน 550 เนาะ
มันเหลือ 1,000 เออ แม่นๆ เออ เอาเข้าใจแล้ว
ถังน้อยมัน 550 บ่พี่นาง ลบเครื่องหนึ่งมันก็ 270 หา
เอา
เดี๋ยวสิลบออกให้บวกโกงดอกสิ
บ่ ข่อยก็ข่อยคิดไว้อยู่ แต่ข่อยลืมลงให้บ่
เบิ่งเงินที่นี่
<laughs>
เบิ่งแต่ตา
บาวีครับ บาวีครับ
เบิ่งแต่แกบักลังน่ะ กล้ามาแจกเงินคือกูบ่นี่
นี่มาแจกอยู่บ่อเลยครับ
เห็นบ่พง
เงินบ่อนี่ใช้เบิดแล้วครับ อันนี้เงินบ่อบ่ได้ใช้บ่ฮู้
น้ำมันข่อยมันหลายไปเรื่อย
อยู่ไส
เห็นบ่
มื้อใด
บ่ มื้อใดดอก กูลงของป้าวีบ่พี่ไปเก็บกระดาษไว้ให้แม่แน่เด้อ
เออ
กูสิไล่เก็บเงินเขาบ่ทัน
มันสิจำ
แล้ว
หม่องลงบ่ได้
เจ้าซื้อมาคักเด้อแมคโคร เจ้าว่าม่วนบ่ พ่อแม่ลูกยังบ่แล้วอยู่นี่
โอ้ ห่วย กระปุกผู้ใดกูเตะถิ่มนี่แบบ เอาไป เอาไป เอาไปซุบใส่หัวมันขึ้นมา
อะไรเอามีดไปนำ
เอาหัวบักกล้อง ตัวนี้เงินบักกล้องเงินเก่าเลยเนาะ
เออ เงินสิแจกรอบนี้เบิดเลย บ่แม่นเงินเก่าดอก เงิน เออ ไล่มาแต่บ่สิแจกเขาเบิดเลย
ว่าเงินเก่ากูจะได้ใช้กิน
บ่มีเงิน เงินเก่าก็คือเอา
มีเงินซื้อรถเกียร์ที่บ่นอกคุณ มาแจกแกงกัน
อีพ่อ
แต่รถนี่แบบ โอ้ ยางเย็น งาม ไม่ เดิมเนาะ รถเดิม
เฮาสิไปเอามาก่อนแม่นบ่นี่ คันเก่าจังว่ากัน
มันบ่ได้ซีเรียส
คันหนึ่งเอาไว้เกรดหน้า คันหนึ่งเอาไว้เกรดทางครับ
หลงก็ตุ้มมาทั่วว่ารถน้ำกู
เออ ตัวนั้นตัวลุง
เออ ตัวของลุงเราจังหักขึ้น
เอาน้ำพี่อ้ายมันกูบ่ได้ลงนะ
เดี๋ยวจังแยกกันออกก่อน แยกกันมา
เออ เงินกูเด้นั่น
เพราะว่ากูลงนี่เด้อ กับสอลักเอาน้ำพอเบี้ยจักเท่าไหร่
800 มื้อนั้น
เพราะว่า
เบิก 800 จำได้อยู่ มันยิ้ม
เจ็บไหม
เดี๋ยวคนพันมดกัดท้อง นี่ส่ำนั้นล่ะเงิน
มันไม่เล่นไพ่อยู่นะมันมีหอด
โอ้ ไปอันกระดาษสูบยาว่าแม่นอันงะซอยงานแต่งเลยครับ สิให้แกงจักถุงจักถุงหน่อยไหม
นับแบ่งค์พันหนึ่ง
เป็นบางของบักลังเบิดเลยเนาะ แล้วก็เหลือแต่ค่าแรง
ค่าแรงหมูกับอัน
อันแปรยุ่น
เออ ว่ายุ่นมาน้ำข่อยเลย
เพราะว่าแม่บ่ได้ไล่ว่ามันจักมื้อ ให้แน่ ตั้งกล้องไว้ให้แน่ เด้อ บ่แม่นแนวดี
เสียงเงินเมียล่ะครับ
บาดนี้ก็สิไปไล่หาบ่พอ
ค่ารถไถ
บ่
ค่าดัน
ค่ารถไถบอกว่า
ค่ารถดำเออ
บ่ทันได้ไล่ได้นั่นโต
ไว้กูให้มันไปละ 3,500 ล่ะ
จักเงินไถนาเงินหยังอมอย่างเดียวครับ เฮียนนี้ไว้ใจกันบ่ได้ครับ
ไปซื้อรถเกียรติใหม่อยู่นี่ เนี่ยกูถือใจเลยไปรถเกียรติบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ยางนะ
เอ้ย
ขี่กลับมาบ้านยังยางปีเล็บเทียบนะ
ข่อยไปอันงัดเอาเจ้าว่ากับบักแบง กับโอเล่คนละ
เออ นายหน้ามานำดินแล้วบัดนี้ มึงไปเอาไสล่ะบักหล่า สองเที่ยวไหมครับเพิ่นว่า
เออ
บอกมัน
บอกมันเหมือนกันนะ สงสารมัน
บักหล่าไปหยัง ขนยังไง รถมันขึ้นบ่ได้
เออ มันกันแล้ว มัน
เอามื้ออื่นเนาะหล่าเนาะ ครับ
ไปหม่องต้นอิหยัง ต้นบักม่วงหน้าบ้าน
ครับ ครับ ฮู้อยู่เฮือนยายหลอนเนาะ ครับ ครับ
แม่นเฮือนยายหลอนเนี่ยพ่อใหญ่อุ่น
โอ้ เฮือนพ่อใหญ่อุ่นบ่นั่น ครับ ครับ
บักหล่าเอาไก่มาให้เด้อ ถ้าสิเอาดินน่ะ นี่ครับ เงินเรารับจ้างแต่งผานรถไถซื่อๆนี่ครับ เอาซ้ำนี่แหละครับ นี่แค่รับจ้างแต่งผานครับ แต่งคัดไถให้เขานี่ รวย
เรียกว่าบ่ดีก็ไปเฮ็ดเอาโลดว่าซั่น
อันนี้เงินเสี่ยงเมียมึงนี่ เงินในกระเป๋าเนี่ย ตัวเสี่ยงเมียนะ
เดือนมีนาก็จ่ายแล้วนะ 4,000 กว่า จ้างเป็นเดือน
เปล่าไรถูกเว้ย แม่งเงินซื้อเบียร์เนี่ยถูกเว้ย เฮาอุตส่าห์ปล่อยให้เรียน
นับก่อน
โต เอาพี่บ่ได้เบิกแม่นบ่ ถือแล้วแม่นบ่ ข่อยลงน้ำมัน
บ่ มันเจ้าบ่ได้ลงอีกตัวหนึง ข่อยได้บวกไปแล้ว 300 เครื่องถังอยู่บ่อนี่
3,000 อะไรก็
3,665 บาท
ก็จะไล่หางแม่เจ้าบวกมันเพิ่มมันเป็นร้อยเลยไหม นี่
จัดไปเลยน้อง เอาเต็มๆเลย
เออ 665 บาท
ลดอีกแล้ว
หายไป 60 กว่าบาท
แล้ว
เอานอน 5 บาท เอา
จัดไป
โอ้ย
เอาลงให้ซื้อขนม
เออ มันบ่เอาอีกเด้พี่นั่น
ยิง
มันน้อยบ่เอานี่
มึงเอาวะนี่ เออ เขาให้เท่าใดเก็บ
เครื่อง
ไป อยากได้หลายปานนั้น แบ่งเอาแบ่งคนละครึ่ง นั่นมีดเฮามาสับ หันบ่คาตั้งไปนั่งหลับนำรถนำหยัง ฮู้จักโบกรถแล่น
50,000
ปี๊บ
เดือนเดียวเลยนี่
อันปีนบ่อบ่ได้นะเขานี่แม่ คันนี้แม่ 50,000
เกินไป นอนนำแม่
ห้าม เออ
แกมาที่บ้านตุ้มแล้วแก
เฮ้ย
นี่ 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 นี่เลย บ่ฮีโน่ กูสิแล่นเอาดอกนี่ กูสิแล่นเอาเลยนี่ ซ้ำนี่กูบ่ได้ย้านดอกนี่ บ่ฮีโน่ขึ้นบ่ได้ไง นี่
คันเดียว กูคันเดียวเหรอวะ
นี่ นี่ นี่
ยกเว้นนะ ยกเว้น
ได้คลิป
จะเอาบ่นี่
ได้คลิป
เอาละกะหักลบนี่กูนำ
นี่ได้
อะไรมาถึงบักบ้ามึงข้างกูอยู่นั่นดิ
เอาแล้ว
เออ 3,000 นั่น
บ่มีเงินจ่ายบักพง
50,000
โอ้ เอาหลายโพด
นี่แม่บ่เหลือ บ่เหลือไอ้ว่าก็บักลังแม่นแม่
ข่อยยากข่อยคิดแล้วคิดอีกก็บ่เรียก ขนาดรถของมันไปตั้งมื้อหนึ่งของมันเด้นะ
รถก็ยังไปถามเอาอีกอยู่บักภาคนี่
อู้ แล่นมือหนึ่งไป
เล่นมือ
โอ้ย เติมน้ำมันอีก เออ
เสียงน้ำมันเสียงนี่บ่
แถมอีกมือหนึ่งแล่น
บัดนี้บัดน้ำมันเขาบ่ลงเดี๋ยวเพิ่นบ่อันนี้ได้
โอ้ย จนเบิดละเงินใหม่กูนี่
ปาดเบิ่งเงินเพิ่นอม
อ้ายเจ้าของถ่ายเอารูปเขาได้นั่น
เออ มึงหักเบิดมันขึ้นแน่
โอ้ 50,000 ครับ ฮอดเดือนบ่
ที่ใดบ่
โอ้ 2 เดือนแล้ว
เออ
นี่มึงไล่มือวะนี่
บ้านตุงก็
มือว่ะ
วันที่ 3
เหลืออยู่แล้วบุญดำเลย
บ่ได้ลัง
เหลือ 200
มึงรู้ไปแล้ว
มันคุ้มค่าแรงมากกว่าละรุ่น
แม่เบิกมาถึงแล้ว
เดือนหนึ่งพอดี
5,000
บ่มีฝุ่นอยู่เลย
แม่นบ่ อันนั้นมึงบ่ได้ซื้อยาดูดมากูนะ
เหลือแต่ปลายมันนั่นน่ะ
ไปใหม่เลย
เฮ้ย ปูดำเลย ปูดำเลย
ไอ้ร้านตัวไหน
อิดพ่อ
อีหยังตัวนี้
เบิก 5,000 ลุงเดา ค่าไถนาเลย 1,000 ว่านี่
จ็อกเกอร์ เบิ่งเรื่องนี่ ลุงเราได้ค่าไถนาแล้วจ็อกเกอร์
มึงบอกมันมาเลย
ซับไปเลย เบิ่งคลิปด้วยนี่ เข้าใจค่าไถนาแล้ว
แต่หลายเกี่ยวมัน
นั่นหินมันท่านใดนะ
ยัง โอ้ย บ่ทันแล้วเลยเกี่ยว มันทันฮอดเดือนอยู่ มึงอยู่ทำ
งานหินเลย โอ้ย หินเลยนะ
อุ้ย กูโม้ปูน 2 เดือน กูยังบ่ทันได้อยู่ มึงไปถามงานหินงานหลวง
เอาไปตามรถเอา
อันนี้ครับ
ไก่ขี้มาก
เอ้ย เมกาเด้
ตายแล้ว ขี่มาสติ๊กเกอร์
ได้ขันต่ำอยู่
300 ไปจ่ายค่าสติ๊กเกอร์พอดีเหมือนพอดี
ได้ขันต่ำอยู่
เฮ้ย สติ๊กเกอร์วะ สติ๊กเกอร์วะเนี่ย
โอ้ อันละ 100 ไป
เอาจ่ายค่าสติ๊กเกอร์จริงครับ
เอา 100 วะ เออ 100 ก็เอาวะ
โอ้ย มาตั้งไกลไหม มา 300 นี่นะ
50 ล้อ มึงเอาเบอร์หยัง
ฮะ
เบอร์ 10 บ่
เบอร์หยังก็ได้เอามาโลด
กูละว่า 50,000 ว่าซั่น แถมอะไรเอาอีกหมื่นหนึ่งแม่ดง
อยู่ไส
โอ้ เสียของมาบักไก่
ขาดทุนมาปูนี่
ฮะ
ขาดทุนเนี่ยเนาะ
เออ ขาดทุน
นี่ ให้แบงค์พันเลย
ไม่เด้อ มึงเอาไปหลอกมัน เอาเงินไปลุงวี่คืนเด้อ ว่าซั่น ลุงให้ 1,000 ว่าซั่น
ไปครับ หมู่รถดำไร้สังกัดมาเอาเงิน บักหนึ่งแล้วว่ามาเอา 300 300
ยืมก่อนแล้วก็ถือแล้ว
เออ ได้ยังรถอะ
รถบอกโจ๊กเกอร์เวทใกล้ปะ
เฮ้ย
ตุ้ยยังไปซื้อยาดูดให้กูตุ้ยเอานี่
เอาเบิ่งครับ